ชยาสนากตาโพธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสัพพังรสังเยปิเวงสุนราสภาตานหังกราทโยโพธาอาทเวสตินายกาสาเพปเตทิตาไมหังมาทะเกเตมุเนสราเสเสปเตติโตไมหังโพธธรรมโมทวิโลจเนสังโฆปเตติโตไมหังอุเรสัพพคุณากโรหะทะเยเมอนุโรโทสาเรโพโทจะทาคิเนกอนทานโยเป็นทิภาคาสมิงโมคาลาโนจวามะเกทาคิเนสวเนไมหังอาสงอานันทรามุโรกาสปจะมหานาโมอุภาสงวามโสตะเกเกสารเตเตทิภาคาสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิเสนโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปงคะโวกุมารกาสโปเทโรมเหสีเจตวาตะโกโสไมหังวัฒเนนิจังปเตถาสิคุณากโรปนโนอังคุลิมาโรจะอุปาเลนันทเสวเลเทราปัญจอิเมชาตานาลาเตติรกามมาเสสาเสติมหาเทราวิจิตาชินสาวกาเอเตเสติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีรเตเชนะอังคมังเกสุสันติตารตนังปุระโตอาสิทาคิเนเมตโสตกังทัชาคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมรปเรตัญจะอาตานาติยโสตกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปาการสันติตาชินานา นาวรสังยุตาสา ตาปาการลังกตาวาตเปตาติสัญชาตาภาหิราชตปาทวาอาเสสาวินยังยันโตอนันตชินเตชะสาวสโตเมสเกเจนะสัทธาสามโพธปัญชเรชินปัญชรมาชังหิวิหารันตังมหิตะเลสัทธาปาเลนตุมังสามเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุโคโตสุราโคชินานุภาเวนะจิตุปาทโวธรรมานุภาเวนะจิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะจิตันตรายโยสัทธามานุภาวะปาลิโตจารามิชินะปัญชเร ติ ชยาสนากตาโพธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสัพพะ